แล้วก็เขา ว่าอะไรโทรมาบอกอาจารย์เอ๋ระวัง โยมสอ หลอกขายพระนะ ผมก็เอ๊ะท่านคิดยังไง ผมกับท่านเอ๋นี่เป็นเพื่อนกันมาสนิทกันมากนะครับแล้วไม่ใช่น้อยๆท่านใช้คำพูดพวกนี้มันก็ไม่ถูก ถูกไหมฮะ คือในส่วนตัวท่านเป็นสงฆ์เนี่ยแล้วท่านจะมาพูดล่วงเกินซึ่งผมเป็นฆราวาสผมว่ามัน ท่านประพฤติตัวไม่เหมาะสมอะ ในการเป็นสงฆ์อะ ใช่ไหมไม่สมกับสถานภาพของท่าน ผมมาหาเพื่อนผมคือท่านเอ๋เนี่ยเพื่อนผม ซึ่งสนิทกันแล้วก็รักกันด้วยแล้วท่านโทรมาระวังนะอะไรเงี้ยมันท่านคิดยังไง ใช่ป่ะ ท่านไม่ต้องแค่ การกระทำท่านหรอกท่าน ยังไม่ต้องทำอ่ะถ้าท่านคิดเนี่ยผมก็ต้องถามว่าท่านคิดยังไงผมพูดแบบคนรู้ด้วยใช่ป่ะ ท่านหลายพรรษาแล้วนะ เป็นเถระแล้วนะ10 กว่าพรรษาคือเถระแล้วท่านคิดยังไง ถึงได้โทรมาบอก สหธรรมิกท่านว่าระวังคนคนนี้จะเอาไอ้นั่นไปพระไปหลอกขายนู่นนี่อ่ะท่านคิดยังไงแค่คิดก็ไม่ถูกแล้ว แค่วินัยท่านก็เสียแล้วอ่ะใช่ป่ะแล้วนี่ท่านใช้คำพูดซึ่งคำพูดหนึ่งคำพูดใดที่ทำให้บุคคลเขาเสียหายเนี่ยพี่ไม่ควร ถูกป่ะท่านเป็นบรรพชิต ท่านมีสิทธิ์จะคิดเหรอฮะว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีอ่ะ ถ้าผม บวชอยู่ ผมคิดตัวผมดีกว่าว่าผมไม่ดีสมควรแก้ไข วินัยข้อไหนมันหย่อน ละไปเลิกไปถูกป่ะฮะนั่นคือสมควรกับท่านดำรงสมณะอยู่ผมใช้คำพูดสมณะใช่ไหมที่ผมพูดขึ้นมาไม่ใช่ผม โมเมมีอคติกับท่านหรือเปล่าไม่แต่ถ้าท่านเป็นพระอย่างเงี้ยดำรงตนไม่สมที่ กับในส่วนที่คนอื่นเขากราบไหว้ใช่ไหมผมก็คือเจอท่านผมก็ต้องไหว้แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ไหว้ นอกจากไม่ไหว้แล้วผมจะตำหนิท่านด้วยใช่ป่ะคือผมไม่ตำหนินะคนครึ่งคนเนี่ยผมไม่ตำหนิผมตำหนิทีเยอะๆต่อหน้าสงฆ์อ่ะท่านทำงี้ท่านทำถูกเหรอผมถามคำนี้ท่านทำถูกไหม ผมเป็นฆราวาสยังไงผมก็สกปรกกว่า ถูกป่ะแต่ท่านจะเอาไอ้ส่วนที่ดีที่สุดของท่านมาเกื้อกลัวทั้งที่รู้ผมสกปรกกว่าเหรอ ท่านเป็นพระคิดยังไงอ่ะ ถูกไหมชีวิตท่านจะไปถึงไหนผมถามแค่นี้ ถูกไหมฮะ ในการที่เป็นสมณเพศของท่านเนี่ยท่านจะครองไปแล้วท่านได้อะไรจากการครองบ้าง ผมถามท่านแค่นี้ท่านก็มึนแล้ว ผมไม่ใช่โมเม แต่ว่าการกระทำของท่านซึ่งผมดูแล้วมันไม่ถูกต้อง วินัยก็ไม่ได้ใจยิ่งหลอยเท่ยเลย ใจนี้ไม่ได้เลย บวชมาตั้งถ้าผมอยู่เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เคียงกับท่านเพราะผมบวชนี่ พี่เอ๋นี่แก่กว่าผมพรรษาเดียวท่านจ้าก็แก่กว่าผมก็ไม่เกิน2 พรรษาใช่ปะ ผมรู้มากเท่ากับท่านนะตอนนี้ผมเป็นฆราวาสก็จริงแต่ผมก็ไม่เคยดำรงตนที่ ให้เป็นข้อครหาแต่เนี่ยท่านโดนข้อครหา ใช่ไหมอันนี้ผมไม่อยากพูดเพราะผมเกรงใจเพื่อนผม เรื่องอ่ะผมเกรงใจเพื่อนผม คือถ้าผมโวยวายขึ้นมาท่านเสียพระเลยนะ ผมพูดแค่นี้ท่านเสียพระเลยนะคนอย่างผมพูดคนอื่นต้องฟังด้วยว่าเสียพระยังไงใช่ไหมแค่ผมปรับท่านเรียกว่าดำรงตนไม่สมที่อยู่ใน เพศที่ท่านสมควรจะดำรงตนนี่ท่านก็ตายแล้ว ใช่ไหมฮะท่านเถียงผมไม่ได้อ่ะถูกไหมผมไม่ได้ปรับท่านโดยที่ว่าให้มันเป็นโลกวัชชะเนี่ยผมตอบท่านตรงๆเลยอ่ะผมถามคำมันท่านเถระยัง เถระแล้วนะ ระดับท่านน่ะแล้วท่านทำตัวเงี้ยเหรอ ให้ชาวบ้านอย่างผมเนี่ยเรียกชาวบ้านมาด่าท่านได้ไงอ่ะด่าเพราะว่าปากท่าน ไปว่าให้ผมเสียหาย ทั้งที่ท่านก็ยังไม่รู้ว่าผมคุยกันเรื่องอะไร นี่เพื่อนผมอ่ะ อาจารย์เอ๋นี่หน้าไม่ดีเลย มันหน้าไม่ดีไม่ใช่อะไรกลัวผมจะเล่นอาจารย์จ้าเพราะผมไม่มีเกรงใจใครพระที่ไม่ถูกต้องเนี่ยให้เป็นระดับสังฆราชผมยังด่ามาแล้วเลย ผมบอกให้เลยสังฆราชสนิทเนี่ยวัดไตรมิตรเนี่ยผมเข้าไปอ่ะ ขอพบ <coughs> ไม่อยู่ ก้นกุฏิบอกไม่อยู่ ไม่อยู่ตำหนักผมสวนเดียวนั้นเลยผมเป็นพระอยู่เดินธุดงค์มารองเท้าก็ไม่ใส่ อ๋อเดี๋ยวนี้ ระดับสังฆราช มันนอน ตำหนักแล้วเหรอ กูจำได้ว่าพุทธิการไม่มีตำหนักเนี่ยมีแต่โคนโพโคนไม้ที่วิเวกใช่ป่ะแล้วอยู่ก็ต้องอยู่ในที่จำกัดด้วย ในห้องที่จำกัดด้วย ใช่ไหม เยี่ยวตัวก็สุดตัวแล้วเนี่ยแล้วมึงอยู่ได้ไงตำหนักอ่ะ ที่มึงพูดครูบาอาจารย์มึงอะมึงพูดได้ไงอยู่ตำหนักอ่ะผมรอจนพบอ่ะ อยากจะดูว่าพระอยู่ในตำหนักมันตัวมันวิเศษแค่ไหนผมเนี่ยเต็ม พอผมเดิน โปรดญาติโยมก็ทั่วผมมาเต็มเต็มร้อยแต่ท่านเต็มหรือเปล่าอ่ะท่านเกินแล้วอ่ะ ก็เหมือนท่านจ้าเนี่ย ใช่ป่ะแล้วนับภาษาอะไรพระกะเลกะลาดแค่พระลูกวัดธรรมดามีสิทธิ์อะไรมาว่าผม ผมถามคำนี้ผมถามแค่สิทธิ์อย่างเดียวท่านมีสิทธิ์อะไรมาว่าผม คำว่าระวังนะเดี๋ยวโยมสอจะไปหลอกโยมสอคือใครก็คือผมแล้วโทรมาก็ไม่ใช่ใครโทรมาหาเพื่อนผมซึ่งผมเดินคู่กันมาในวันนั้น เมื่อกี้ผมก็ไปหาท่านจ้าผมจะไปเล่นท่านจ้าด้วยซ้ำไหม ผมบอกแล้วไงอะไรคาใจไม่ได้ต่อไปท่านจะได้เลิกนิสัยอุบาทอุบาทพวกนี้ ใช่ไหม ผมแก่กับรุ่นคาพ่อท่านด้วยท่านไม่ควรสมควรจะพูดงี้ด้วยเมื่อกี้ไปเรียกอาจารย์จ้าอาจารย์จ้าเงียบ ผมรู้ท่านอยู่ในห้องอ่ะเปิดพัดลมอยู่ ดีไม่เจอพ่อยิ่งเจอพ่อยิ่งผมจะเรียกให้พ่อยิ่งมาสั่งสอนเนี่ยลูกหลานท่านเป็นเงี้ยเหรอ ใช่ไหมผมไม่ได้ก้าวล่วงนะแต่ท่านทำไม่ถูก ในการประพฤติปฏิบัติของท่านนะท่านดีใครก็ว่าท่านดี นะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดูแลแทนหลวงพ่อ เป็นราขาหลวงพ่อผมไม่เกี่ยวหรอกไอ้นั่นมันสวมหัวโขนใช่ป่ะ หลุดเมื่อไหร่ก็คือหลุดคนธรรมดานี่แหละมันไม่ได้วิเศษวิโสว่าผมแต่ท่านไม่สมควรจะมาก้าวล่วงผมผมเรียกคำว่าก้าวล่วงซึ่งผมรุ่นพ่อท่านแล้วท่านพูดแบบนี้หมายความว่าไง ถ้าผมเอาเรื่องขึ้นมาผมกระทืบท่านท่านสู้ผมได้ไหม ไอ้นุ่ง สบงอ่ะกับนุ่งกางเกงอ่ะท่านคิดนึกภาพดูดิท่านสู้ผมได้ไหม แล้วผมกระทืบต้องกระทืบคนต่อหน้าคนเยอะๆด้วยนะพี่ ผมไม่กระทืบน้อยๆอ่ะจะได้รู้ว่าท่านนิสัยยังไงผมถึงไอ้โยมนี่ถึงต้องมากระทืบท่านอ่ะ ใช่ป่ะผมเคืองนะไม่ใช่ผมไม่เคืองนะแต่ว่าบอกแล้วผมติดพี่เอ๋ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดเยอะ ใช่ไหมผมเกรงใจเพื่อนผมซึ่งเพื่อนผมก็ไปอยู่ในสังกัดเขา ใช่ไหมเป็นการดูแลเพราะว่าทางพ่อยิ่งมอบ นะถือเป็นลูกหลานกันมอบให้ปกครองดูแลทั้งสองฝั่ง ก็ถูกไหมแต่ท่านปกครองคนแบบนี้เหรอ ใช่ไหมผมรู้ว่าเพื่อนผมไปเพราะอะไร ผมรู้อ่ะ ผมถึงบอกไงผมตั้งวันนั้นนะผมเคืองผมคิดตลอดว่าสักวันเนี่ยอาจารย์จ้าต้องเจอผมสักวันใช่ป่ะแล้วเจอในหมู่สงฆ์เนี่ยเช้าๆกำลังฉันข้าวต้องเจอแบบนั้นใช่ไหมผมไม่พูดหรอกคนน้อยๆ เพราะพูดตัวน้อยๆท่านไม่สำนึก พูดอย่างเงี้ยท่านไม่สำนึกท่านก็ไปแถไปตามเรื่องท่านนะพระอย่างท่านน่ะ ต้องเรียกว่าแถ เอ้ยผมพูดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับโยมไม่ได้เกี่ยวกับโยมได้ไงโยมมันยืนตีคู่มากับพระผมได้ยินนะใช่ป่ะ แล้วท่านพูดได้ไงอ่ะต้องคุยกันแบบนั้นผมไม่คุยหรอก คุยเยอะๆให้เสียหายไปเลยท่านชอบทำตัวเสียหายเนี่ย ใช่ป่ะเป็นพระดีท่านมาอยู่ส่วนที่ดีอ่ะใช่ไหมอย่างนี้เรียกก้าวล่วงป่ะอาจารย์ว่านะ ใช่ป่ะ
อืม
ก้าวล่วงซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ท่านปกครองด้วยท่านมาก้าวล่วงผมได้ไงท่านรู้ได้ไงว่าผมจะต้องมา หลอกท่านเอ๋ ใช่ป่ะท่านรู้ได้ไงว่าผมจะต้องมาทำไม่ดีกับท่านเอ๋ ท่านนั่งยานเห็นเหรอ
อืม
พระอย่างท่านน่ะ ผมถามแค่นี้ก็คือแล้ว เสียพระแล้วผมดูแล้วท่านจะนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหม
อืม
ไอ้คำว่าฝ่ายปกครองแทนหลวงพ่อยิ่งอ่ะใช่ไหมผมไม่ติดพระยิ่งผมจะกระทืบท่านด้วยซ้ำไหมผมพูดต่อหน้าแล้วผมก็กราบลาเลย
อืม
พูดให้รู้สำนึกท่านเนี่ยมีคนที่จะต้อง <coughs> มาอยู่ในอำนาจท่านน่ะพระ อาการทุกกะก็ดีพระประจำก็ดีนะท่านต้องดูแลท่านต้องมีเมตตา คำว่าดูแลมันต้องเอาความเมตตาเข้ามาพูดกันไม่ใช่เอาอำนาจเอาบ้าอำนาจท่านต้องสึกออกไปครับเหมือนไอ้ประยุทธ์อ่ะ ใช่ไหมได้ตรงนี้ท่านไม่ได้หรอกอำนาจอ่ะ ท่านจะบ้าแค่ไหนมันก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นสีเหลืองเนี่ยมันบังอยู่ ใช่ไหม ท่านแสดงออกมากกว่านี้ไม่ได้หรอกผมนี่ได้ ผมด่าใครก็ได้ใครจะด่าผมก็ได้ใช่ป่ะ ซึ่งผมตอบโต้ได้ท่านตอบโต้ผมได้ไหมอ่ะในส่วนที่ผมพูดขึ้นมาตรงนี้ ท่านก็ตอบโต้ผมไม่ได้เพราะมันเป็นจริงตรงนั้นแล้วท่านทำทำไมผมถามท่านทำทำไม แค่พูด มันก็ไม่ใช่แล้ว ท่านจะบอกว่าแค่คำพูดโยมจะเป็นจะตายเหรอแล้วท่านที่ท่านพูดท่านกองหรือยังว่าท่านกำลังจะตายเพราะท่านพูดเนี่ย ถ้าเป็นฆราวาสมันถึงจะยิงกันตายห่าเลยนะไม่งั้นก็ต่อยกันนะใช่ไหม ท่านพูดออกมาผมแย้งท่านได้ตลอดอ่ะ เพราะว่าท่านไม่ถูกต้อง ที่ผมแย้งได้เพราะท่านไม่ถูกต้อง ไม่ได้แย้งเพราะอะไรหรอกครับความไม่ถูกต้องของท่านท่านดำรงตนในส่วนที่ไม่สมควรจะดำรงตนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะใจท่านคิดไม่ดีแล้วอ่ะ ท่านสอนชาวบ้านเลยสอนแม้กระทั่งโยมแม่ใช่ป่ะ ตามคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ถูกป่ะ แล้วท่านระดับนั้นแล้วอ่ะ ท่านให้โยมเมื่อวานซืนนี่พระบวช5 พรรษามาแล้วซึ่งอยู่ไม่ได้มาด่าท่านเหรอ ท่านคิดว่าคุ้มมั้ยวะถ้าแลกกับผมได้ไหมผมถามคำนี้ถ้าแลกกับผมได้ไหม แต่ส่วนที่ท่านเป็นอยู่ตรงเนี้ย ผมอย่างเงี้ยเหรอออกไปเนี่ย จะไปตะโกนหน้าวัดไอ้เหี้ยสัตว์เขาว่าผมบ้าแต่ท่านลองตะโกนบ้างดูสิเขาว่าท่านบ้าไหม ท่านร้ายยิ่งกว่าผมอีกเพราะท่านมีสุยเหลืองมา บังเอาไว้ตัวท่านน่ะใช่ไหม ผมว่าไม่ถูกกับเรื่อง ยิ่งมาเจอพระพวกอย่างนี้ยิ่งยั่วใหญ่เลยผม ทีแรกผมจะมาเยี่ยมเพื่อนผม ผมมีธุระป่าปังผมก็จะมาเยี่ยมท่านเรื่อยมาเที่ยวมาดูอ่ะเพื่อนสุขสบายไหมอะไรไหม ใช่ไหมเนี่ยดูอยู่ไม่ได้ บ้าแล้ว